สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ยานีจะมาเก็บผักไปกินหมูกระทะบ้านเพื่อนนะคะ ก็เดี๋ยวยานีจะให้ดูว่าโรงปลูกผักยานีตอนนี้มันมีอะไรเหลือบ้างนะคะ ก็ยานียังมีผักบุ้งค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวยานีจะเก็บผักบุ้งนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เอ่อ ผักชีฝรั่งนะคะ ตายไปแล้วบ้างค่ะ แล้วก็ยังมีที่เหลือที่เหลืออยู่บ้างนะคะ ก็เดี๋ยวยานีจะยกเอาไปไว้ในบ้านค่ะ กระถางเล็กๆนี่เนาะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะมะเขือค่ะ มะเขือก็ยังพอมีลูกให้ได้กินอยู่นะคะ นี่ค่ะ ก็ ยังออกลูกอยู่นะคะ นี่ค่ะ เพิ่งจะติดลูกอีกก็มีนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะโตให้ยานีได้กินอีก <laughs> เยอะไหมนะคะ ก็แล้วก็ นี่ค่ะ แมงลักก็เริ่มจะตายแล้วนะคะ เพราะว่าอากาศเริ่มหนาวแล้วค่ะทุกคน ก็ยังมีที่พองามๆได้กินเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแตงไทยค่ะทุกคน เดี๋ยวยานีจะให้ดูค่ะ แตงไทยยานีติดลูกแล้วนะคะ นี่ค่ะทุกคน สองลูก แล้วก็ มีตรงนี้อีกลูกหนึ่งนะคะ เดี๋ยวยานีจะให้ดูค่ะ ลูกโตแล้วเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ นี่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  นี่ค่ะทุกคน ว้าว รอลุ้นกันค่ะ ว่ายานีจะได้กินแตงไทยไหม <laughs> แล้วก็นี่ก็เป็นมะเขืออีกนะคะ แล้วก็มีมะเขือยาวค่ะ นู่น โหระพาก็ ใกล้จะสิ้นอายุไขแล้วเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ก็ มีมะเขือยาวสองต้นนะคะ ก็ลูกนู้นกินได้แล้วเนาะ เดี๋ยวยานีจะเก็บค่ะ แล้วก็ข้างหลังนี่ก็มีผักบุ้งอีกนะคะ แล้วก็กะเพรากะเพราก็ ท่าทางจะ ไม่รอดแล้วเหมือนกันค่ะ อีกไม่นานค่ะ นี่ค่ะ แต่ก็พอยังเก็บกินได้อยู่นะคะ นี่ค่ะ มีผักบุ้งอีกค่ะ แล้วก็ กระชายเนาะ นี่ นี่เป็นกระชายอีกกระถางหนึ่ง ดูค่ะ อากาศเริ่มหนาวใบเขาก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวยานีจะเก็บผักนะคะ นี่ มะกรูดค่ะ ต้นมะกรูดของยานี มะกรูดก็ แตกใบออกมาตลอดเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวยานีจะเก็บผักแล้วเดี๋ยวเก็บเสร็จแล้วยานีใช้ดูเนาะว่ายานีได้อะไรบ้างวันนี้ ผักบุ้งมันไม่งามแล้วล่ะค่ะทุกคน ผักบุ้งมันไม่ค่อยงามแล้วเนาะ แต่ก็เออยังพอกินได้นะคะ ยานีจะเด็ดเอาใบ ไม่สวยออกเนาะ นี่ <laughs> มันมีมันมีแมลง มีเพลี้ยค่ะ นี่ ยานีจะเก็บไปให้เยอะเลยนะคะ เอาไป ใส่ในน้ำซุปค่ะ มันไม่โตแล้วล่ะค่ะทุกคน มันก็โตได้แค่นี้เนาะ เพราะว่าอากาศมันหนาวแล้วค่ะ เก็บเอาไว้มันก็ไม่โตเยอะไปกว่านี้แล้วค่ะ แต่ก็ยังดีว่าเออยังมีให้เราได้กินจนถึง เดือนนี้นะคะ ตั้งแต่ต้นปีมานะคะ ตั้งแต่เข้าซัมเมอร์มาเราก็ได้กินเยอะแล้วค่ะ นี่ค่ะทุกคนนี่ก็คือผักที่ยานีเก็บได้ทั้งหมดวันนี้นะคะ ก็จะมีผักบุ้งแตงกวา มีขึ้นช่ายงามๆนะคะ เอาไปใส่ในน้ำซุปหมูกระทะ แล้วก็มีนี่ค่ะเอ่อแมงลักนะคะ เพื่อนบอกว่าอยากได้แมงลักเอาไปแกงค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นโหระพาค่ะ ก็ <laughs> อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ ก็ใกล้จะหมดฤดูเก็บเกี่ยวผักแล้วนะคะ ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวยานีจะไปแต่งตัวนะคะ แต่งตัวสวยๆ ไปกินหมูกระทะ เดี๋ยวยานีให้ดูบรรยากาศกินหมูกระทะของเราวันนี้นะคะไอ้ What are you eating, monkey? What are you eating, monkey? Frankie boy? Hey, Frankie boy? Hey, good boy. Good boy. มาค่ะ วันนี้เรามากินหมูกระทะกัน เอ่อ อันนี้มือ มือปิ้งเหรอคะ
มือปิ้งค่ะเดี๋ยวจะเอาลงกระทะแล้วนะคะ
อ๋อ โอ้โห มีอะไรบ้างคะวันนี้ โอ้ยนี่ผักที่ยานีเก็บมานะคะปลาอืม ตับ เห็ด น้ำจิ้ม
เอาลืมเปิด
อืมปลาหมึก โอเค หมูสามชั้นของยานีนะคะ
ต้นหน่อย
ป้าอันนี้ฝีมือพี่จูน อืม แซลมอนแซ่บหลายแซ่บหลายอืม
โอเคค่ะ
มือปิ้งสวยนะคะวันนี้ มือปิ้งอ่ะ
เก็บไว้ในครัวนะคะ
ดู
ก็ยังว่าวันนี้
มีแบบ
สวย
กรีดตามาด้วยนะโอ้
รอคนคนรถมารับเลยมีเวลาแต่งหน้า
สวยอยู่คนเดียวเลยนะวันเนี้ย
อืม
อืมจัดไป
อืม
ปาดปิ้งเลยปิ้งเลย
ปิ้งปิ้งปิ้ง
เปิดหน้าต่าง
เออ ลืมเอามันหมูมา
เปิดข้างเดียวเปิดไป
โอ๊ย sorry
นี่ละมั้งงั้นพี่มุกแล้วนะ
อันนี้พี่ใช่ไหม
ใช่
โอเค ได้
ไฟนั่นแหละอยู่ไฟแรง
โอ้โอเค มันจะช็อตพี่ไหมน่ะ
งั้นเอาผสมกันเลยนะจะได้มีที่วาง
ไม่งั้นเดี๋ยวก็นั่งตรง
เออ เออ ใช่ เอาผสมกันเลยก็ได้
ไม่งั้นนางก็นั่งตรงหัวโต๊ะ
อืมโอ้โอ้ยหัวโต๊ะเดี๋ยวไม่ถึงกระทะดิ
ไม่ไม่เดี๋ยวนางก็จ่ายตังค์ตอนพวกเรากินเสร็จ
โอ้โหโอเค
เดี๋ยวถ้วยไม่มีแล้วเหรอ ขอถ้วยอีกใบนึงค่ะ
เอแล้วพอแล้ว
โอ้โห มือย่าง โอ้โห สุด
มือย่าง
ยอด
ย่าง
มือย่างค่ะ
อื้อหื
สวย
โอ้โห
ๆโหระพาคุณยานี่
อืม
ใส่ไปเลยจ้า ยัดไปเลย
โอ้ป๋าสุดยอด
อะไรของแก
แต่ละอย่าง
แกมีน้ำอะไรล่ะ
มีน้ำเปล่า
น้ำเปล่าใส่น้ำแข็งได้ไหม
ป๋าอันนี้ก็ตำหอยมาจากทะเลอังกฤษนะคะ
อันนี้ก็ผสม
ตำหอยตำหอย
เลย
ตำหอยแมลงภู่สดๆมาจากทะเลจากอังกฤษนะคะอืมน้ำจิ้มปลาแซ่
ผสมไปเลยไหม
โอ้ยตะเกียบมีอีกบ่
บ อืม
นี่นี่อยู่นี่เด้
อ๋อเหรอ
บ้านบ้านฉันก็มีนะ
ว้า
บ้านฉันมีแล้วนะคะ
พร้อมกินแล้วใช่ไหมทุกคน
ยัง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 ไม่สุก
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วยานีจะกินแล้วค่ะ
พร้อมนานแล้วค่ะ
ฉันก็
โอเค
พร้อมนานแล้ว
เดินกลับ
งั้นขอตัวกินก่อนนะคะทุกคน
ค่ะ